โซเชียลแตก ทิม พิธา-ต่าย ชุติมา เหมือนมาด้วยกันหลังชวนกันไปออกเดท ต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์โมเมนต์ ทิม พิธา-ต่าย ชุติมา เหมือนมาด้วยกันทำเอาโซเชียลแตก คนแห่ชมเฉียด 6 ล้านคน ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อ ต่ายชุติมา อดีตภรรยา ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาเปิดใจในรายการแย่งซีนทางช่อง 8 โดยมีพิธีกรคือ แพรรี่ ไพรวรรณ ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการเธอนั้นได้กล่าวว่า มีคนขอแต่งงานแล้ว และล่าสุดเธอนั้นได้มาออกรายการซุปตาพาตะลุย ที่มี นิกกี้ณฉัตรเป็นพิธีกร โดยช่วงหนึ่งในรายการ นิกกี้ณฉัตรถามถึงมีหนุ่มมาคุกเข่าขอแต่งงานจริงไหม ต่ายชุติมา นั้นก็ได้เฉลยแล้วหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานคือใครหลังชาวเน็ตแห่เดาเป็นอดีตสามี ทิมพิธา ซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าเป็นคนนอกวงการแต่ปฏิเสธไป และล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์โมเมนต์ ทิมพิธา-ต่าย ชุติมา เหมือนมาด้วยกันทำเอาโซเชียลแตก คนแห่ชมเฉียด 6 ล้านคน โดยผู้ใช้ TikTok ตนวุฒิ_199711 ได้เผยโมเมนต์ครอบครัว ทิมพิธา-ต่าย ชุติมา พร้อมระบุข้อความว่า เขามาด้วยกันหรือเปล่าพ่อทิมกับแม่ต่าย ตัวจริงอย่างกับพระเอกเกาหลี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีโบกมือด้วย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อทิมพิธา